อันนี้พี่ส่งลูกอมมาเหรอ พี่นิวเขาไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่านะคะเพราะ ว่าคือช่วงนี้เขาก็เหมือนจะมีปัญหากับทางร้านนิดนึงนะคะเพราะว่า เหมือนแบบว่าขายมันไม่เหมือนก่อนเพราะว่าจะไม่มีคนทานอาหารที่อาจจะเขาก็เลยเครียดนิดนึงฟินนี่ก็เลยไม่แน่ใจนะ สวัสดีค่ะพี่แอนิมาอะไรประมาณเนี้ย ชอบน้องฟินดิ เพราะปกติคือเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยตามนะพี่เขาก็จะมาอะไรเงี้ยบางทีก็แบบ เอาให้ออนแป๊บๆส่งของอะไรเงี้ยหลังๆก็คือ อาจจะมีบอกพี่เขาบ้างแล้วก็ไม่มาบ้างฟินนี่เขาก็คิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาช่วงนี้นะ ฟินนี่คิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องร้านอาหารแหละเห็นพี่เขาบ่นว่าทำแบบว่าบอกว่า ให้คนบอกว่าสั่งอาหารกลับบ้านแล้วคนก็ทานแบบว่า ที่ร้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แสดงว่าผมเราแชร์ ไม่ฟินเห็นพี่โดนนะจะแชร์รูปแบบสาวๆบิกินี่แบบว่าที่บอกว่าต้องแบบเป็นจีสติงที่ก้นโผล่บ้างอะไรบ้างที่ก้นโค้งอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย แชร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นไงเห็นแนว อันนั้นก็เข้าใจเดี๋ยวฟินเห็นแนวที่พี่โดนแชร์ต้องบิกินี่ต้องแบบ โชว์นิดโชว์หน่อยไม่เห็นพี่แบบว่าจะแชร์แบบว่าใส่ชุดไทยเรียบร้อย ใส่ชุดไทยเรียบร้อยแบบอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแชร์ BN คง BNK ทุกครั้งต้องแบบว่าไม่ชุดว่ายน้ำไม่ชุดว่ายในก็ต้องขอจีสติงไม่จีสติงก็ต้องขอเสื้อในค่ะ โอ้โห ขนาดนี้นิ้วโดนเองใช่ปะนิ้วโดนไม่พอนะคะยังเขียนแคปชั่นพร้อมเลยนะคะแสดงว่า นิ้วนี่คงโดนไปไกลมากเลยนะคะเขียนแคปชั่นพร้อมจริงอะไรจริงเลยนะคะ อยากออกไปข้างนอกแต่ออกมาไม่ได้อะตอนนี้เหลือแค่แคบหมูแล้ว ทำไมคะช่วงนี้ซับจางมากเหรอคะพี่โดน ต้องผ่อนต่อไหมเออฟินลืมดูยอดให้ด้วยเลย ฟินลืมดูยอดให้ช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึงนะคะ ไม่ยอดมันตายตัวอยู่แล้วฟินนี่จำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงมาองมาอ้าว ไม่มันยอดมันตายตัวจำได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อาจจะก๊อปปี้ไว้ในข้อความมือถือ โอ้ยก๊อปปี้ขนาดนี้เวลาคัดลอกด้วยนะประมาณเนี้ย เรียกว่าครบวงจรมาก ฟินว่าตอนนี้ทุกคนก็คงจะโดนหมดแล้วนะ แม้แต่แบบว่าคนที่แบบอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็โดน คนที่เราฟินนี่เป็นฟรีแลนซ์นะฟินนี่ก็ต้องโดนอยู่แล้ว ขนาดเซ็นสัญญานะ ยังโดนเลย เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็โดนทุกคนก็ลองดูนะคะ ว่าเงิน 5,000 เนี่ย 3 เดือนจะได้ครบทุกคนหรือเปล่า กลัวโควิดไปไหนไม่ได้ต้อง ขนาดนั้นเลยฟินนี่ก็ไม่มา on 2 วันแล้วนะคะ เนื่องจากคือพักผ่อนรู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็คือแอบไปแวบซื้อของตุนนิดนึงไปแมคโครคือไปถึงก็ต้องแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาก็จะมีวัดไข้นะ สวัสดีค่ะคุณไอดอล แล้วก็ ฟินนี่ก็ฉีดสเปรย์เลย มันจะคือฟินนี่จะมีสเปรย์เดตตอลแล้วก็ มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีเจลล้างมือ ประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณเลิฟ คือคนในแมคโครก็เยอะนะ 5,000 ค่าขี่ ยังไม่พอค่าช้อปปิ้งเลยเนี่ย อุ้ยมีคนส่งของขวัญให้อะปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มมากเลยอะทำลงเลย ขอบคุณมากค่ะสำหรับของขวัญนะคะพี่โดน ยูซับจางนะคะ ช่วงนี้ส่งของขวัญน้อยมากเลย อยากจะให้ยูร่ำรวยเหมือนเดิมจะได้มีคนส่งของขวัญให้เยอะๆนะคะ ไม่ใช่พี่โดนต้องส่งเรื่อยๆ จะบอกว่ายอดยังขาดเยอะมากเลย ยอดยังขาดเยอะมากเลย ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ฟินนี่ด้วยนะ แคปแล้วลงเฟซไหมจ๊ะ ไม่ได้ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ลงเฟซนะคะ น้อยมากที่จะลงเกี่ยวกับคิตตี้อะค่ะ เพราะว่าอันดับหนึ่งคือฟินนี่ใช้กล้อง iPhone on เพราะฉะนั้นมันมีความเหลือง เวลาแคปแล้วมันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ค่อยแคปค่ะ ผมทำงานเลยนอนเร็วมาดูไม่ไหว อ๋อ สวัสดีค่ะคุณอาที ทำไมแมสมันแบบว่าไม่ปิดปากอะพี่มันเป็นแบบสเปรย์คือให้มันฉีดเฉยๆมันไม่สามารถปิดปากได้ใช่ปะ มันไม่สามารถปิดปากได้ใช่ปะพี่ ใช่ ใช่ ปกติเห็นแบบ มันปิดได้ปะเห็นแบบมีปิดอะไรอย่างเงี้ยได้ปะแต่ทำไมมันไม่ปิดอ่ะพี่มันคนละอันกันเหรอคะ พี่คิดว่าน่าจะเป็นคนอันเดียวกันให้เหรอ ขอเป็นรถได้ไหมคะ อ๋ออันนี้เหรอ <laughs> อันนี้แน่ใจเหรอคะว่ามันเป็นมาร์กหรือว่าที่ครอบ <laughs> ปากไลเลนเจอร์มันเหมือนที่ครอบปากไลเลนเจอร์มากกว่า สวัสดีค่ะ เป็นนี่หัวใจ ขนาดนั้นโห มันเหมือนที่ครอบ แบบว่า <laughs> ของไลน์เรนเจอร์อะไรเงี้ยคนอะไร เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบยิ้มนะตอนจัดฟันอะกว่าจะยิ้มได้ก็กว่าจะจัดเสร็จก็7 ปีอันนี้ก็ต้องเหลือฟอกฟันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำฟันก็จะรู้สึกเคได้ อยากได้ของขวัญจังเลย ต่อไปจะแบบว่าเฮ้ยยูทมีไลน์ป้าจะส่งของขวัญให้ป้า ส่งเด็ก <laughs> อย่างนี้ว่า ต้องพูดกับยูทอย่างนี้หรือเปล่าคะ เอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ดน ยูต้องพูดงี้ใช่ป่ะ <laughs> ต้องพูดนี้อย่างนี้ใช่ป่ะคะแต่ว่าคือมันก็คือด้วยความธรรมชาติของเราแต่จริงๆคือถ้ารู้คนไม่รู้จักอ่ะ ด้วยความเป็นคนตาดุเขาก็จะคิดว่าเราแบบ นิ่งๆหยิ่งๆอะไรเงี้ย คือเวลาทำพอชัดเจนมาก ก็หลังจัดฟันแล้วนะคะฟันมันก็สวยขึ้นแล้วเราก็ยิ้มได้เพราะเรามีแล้วยิ้มไงก็ยิ้มอ่ะ ก็ ยิ้มได้สนิทใจไงแต่เมื่อก่อนจัดฟันคือลวดมันแตกเยอะมากเลยก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้ยิ้มอะค่ะเวลาแบบว่าโพสถ่ายรูปแค่ อะไรเงี้ยอยู่ดุมากผมกลัวไม่ได้ดุค่ะ หรือว่าพี่โดนแบบจะชอบอีกแนวว่าอะไรอะไรแนวนี้ไงประมาณเนี้ย <laughs> ชอบแนวซาดิส <laughs> ใกล้ครบยังนะเดี๋ยวฟินนี่ไปดูนะคะเดี๋ยวมันจะมียอดรวมให้แล้วฟินนี่ก็จะลบของเก่า นะคะแล้วก็จะไปรายงานทางเฟซนะคะให้นะคะ ไม่หรอกค่ะไม่ดุยูทหรอกค่ะมีแต่ดูดยูทอาจจะ ดูด <laughs> ไม่บางวันฟินนี่ก็ไม่หวานนะคะวันนี้ก็คือพี่โดนนะพลาดมากเลยตอนเช้าวันอาทิตย์อะประมาณ10 โมงถามพี่หมอปลาได้ดิฟินนี่มาแบบไลฟ์สดชุดพยาบาลอะ ชุดพยาบาลนะคะ <laughs> ก็มีคนพลาดหลายคนนะคะ คนพลาดไม่มาดูชุดพยาบาลนะคะ <laughs> ชุดแบบเซ็กซี่มากนะคะ เซ็กซี่ต้องถามพี่ปาพี่ปาอยู่ไหมนะหรือว่านอนคามือถือไปแล้วเนี่ย ต้องถามพี่ปาว่าชุดเป็นยังไงนะคะแต่ว่าชื่อชุดยังไม่ได้ลงเฟซนะคะเพราะว่า รอรูปจากตากล้องอยู่ <laughs> ตากล้องยังไม่ได้แบบว่าส่งให้นะคะก็มีรูปถ่ายไม่เต็มตัว ช่วงนี้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะอะไรเหรอ หัวใจเป็นอะไรเหรอคะ มีอาการชุดฉากไม่เคยหลุดตา หรือว่า สวัสดีค่ะพี่เวล41หรือว่า พี่มีอาการเหนื่อยหอบหายใจเหนื่อยหอบไหมคะ สวัสดีค่ะคุณช็อกโกแลต พี่มีอาการหายใจเหนื่อยหอบไหมคะปีนี้ต้องไม่ทันแน่ๆเลย โอ้ย2อ่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมนะคะส่งของขวัญคืนฟินนี่ด้วยนะคะ ได้2อันได้2คอยเย่ ส่งคืนตัวเองไม่ได้นะคะ อ๋อมีอาการเหนื่อยหอบไหมคะมีอาการเหนื่อยหอบแล้วก็มีอาการ คลั่นเนื้อคลั่นตัวปวดคอไหมคะมีเสมหะไอแห้งไหมคะ สวัสดีค่ะคุณ L33 มีอาการแบบนั้นไหมคะ สวัสดีค่ะคุณกรณ์ ถ้ามีอาการหลังนั้นก็กักตัว14วันด้วยนะคะสวัสดีค่ะประเทศไทยพี่เจเจสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอีกแฟนไปให้ฟินนี่ด้วยนะคะงานโกวิด สวัสดีค่ะพี่ว่าก็เผื่อพี่โดนจะมีอาการแบบว่าเหนื่อยหอบ หายใจแบบว่า มีเสมหะหายใจแบบว่าไอแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะมี แต่จริงๆก็เพราะว่าสนามมวยสนามเดียวเลยเนาะที่แบบมันไม่มีคนกลับจากอิตาลีไม่กักตัวทำให้ประเทศไทยติดเชื้อเยอะมากเพิ่มวันละร้อยวันละร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูว่าจะเพิ่มอีกกี่คนแล้วก็ คนไม่นอน <laughs> โอเคสวัสดีค่ะคุณ ลุงบัวน้อยสวัสดีค่ะใครได้คอยแล้วก็อย่าลืมส่งของขวัญกลับคืนมาให้ฟินนี่ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือ เลย14วันแล้วเป็นเวลาของการฟักตัวของคนที่ไปสนามมวยก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืม save ตัวเองด้วยนะ โอ้ได้ไหมเนี่ย ไม่ทันน่ะ สวัสดีค่ะคุณอาฟินนี่เปิดไม่ทันนะใครได้แล้วก็อย่าลืมส่งของขวัญคืนฟินนี่ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณโซนาเมื่อกี้เปิดไม่ทันแสดงว่าคนกดเยอะใช่ก็มีสายกดเยอะแต่ก็ส่งของขวัญคืนฟินนี่ด้วยนะใครได้แล้วก็ส่งของขวัญคืนฟินนี่ด้วยนะทุกคน ส่งสัญญาณ SOS มาก่อน ส่งสัญญาณ SOS มา สวัสดีค่ะอยู่ทุกคนนะคะ ข้างๆอ่ะตรงเนี้ยเยอะมากเลย เขาเรียกว่าคนกดไลค์ปะสวัสดีค่ะคุณ SS ฉีดสเปรย์บ่อยๆเมื่อกี้คนได้ไปตั้งเยอะอ่ะ ส่งของขวัญคุณฟินนี่ด้วย สวัสดีค่ะคุณเสเสือโบ๊ทสวัสดีค่ะ สงสัยพี่นิวหลับไม่มาหรอมั้งเนี่ยสงสัยยังไม่ตื่นเพราะว่าเวลาตอนนี้ของเขาลบ ก็จะประมาณ เดี๋ยวขอคิดก่อนประมาณ8 โมงแต่9 โมงแล้ว สวัสดีค่ะคุณบาซ่าเพราะว่าพี่เขาเหมือนต้องลบ14 ชั่วโมง ขอบคุณมากค่ะพี่โดนที่มาอวยพรให้แล้วก็ส่งของขวัญให้ฟินนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวฟินนี่ไปนับยอดให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณพินเลิฟสวัสดีค่ะคุณลิฟ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณลิปโก้ ขอบคุณมากนะคะที่เมตตาส่งของขวัญให้ฟินนี่ขอบคุณมากค่ะขอให้พี่โดนนอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆเลยนะคะแต่เรา ก็ไม่รู้ว่า <laughs> top หนึ่งเราจะมาไหมนะคะเทชชูให้ด้วยตอนนี้เทชชูที่อเมริกาขาดแคลนมากนะคะที่ต่างประเทศนะคะ บอกให้เขาใส่สายฉีดนะคะ พี่โดนนอนเร็วใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะพี่เวล72สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณเวล29สวัสดียูทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะแซเลิฟสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ฟินนี่อ๋อสักพักหนึ่งใช่ไหมคะก็คือนอนเร็วใช่ไหมเป็นคนอนามัยใช่ปะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนมาเป่าหน้า สวัสดีค่ะคุณแจ็คขยี้พอปิดเสร็จแล้วยังไงก็ร้อน ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆฟินนี่ก็มา on ตลอดนะแต่ว่าพี่โดนก็อาจจะไม่ได้มาเพราะบางทีฟินนี่ก็มาเช้ามากเพราะว่าฟินนี่สังเกตว่าพี่โดนจะ ว่างตอนช่วงเย็นๆ ช่วงหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ย ผมข้างหน้ามันไม่ค่อยได้เซ็ตสักทีหนึ่งจะไปตัดหน้าม้าเลยได้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะคุณคิเรโตะโทรปลุกผมก็ได้นะ เฮ้ยไม่เอาไม่เกรงใจไม่ไร เพราะฟินยังบางทีอาจจะไม่ อาจตัวเองอาจจะยังแบบว่า <laughs> ไม่กล้าปลุกใครเพราะตัวเองก็แบบว่า <laughs> ยังตื่นยากเลยสวัสดีค่ะทุกคน ตลกเหรอ เปิดคาเฟ่เลยไหมคะถ้าตลกเนี่ย สวัสดีค่ะคุณโทโร่ ค่ะแล้วพี่โดนต้องทำงานหรือเปล่าคะพี่พวกเนี้ยต้องทำงานไหมอะหรือว่ามันหรือหยุดน่าจะหยุดนะมั้ง ทุกคนน่าจะได้หยุดกันแหละช่วงเนี้ยไม่มีใครแบบว่า หรอสวัสดีค่ะคุณบาซ่าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดียูทุกคนที่น่ารักนะคะ จริงหรือเปล่าหรือว่าจะแบบว่าไปหลงคนที่แชร์มาหรือเปล่าแชร์บิกินี่มาแล้วก็มีท่าอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะคุณ JR สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟินนี่นะคะ สามารถร่วมอวยพรวันเกิดให้ฟินนี่ด้วยนะคะ วัน